การบริการด้านสิทธิประโยชน์ภาษีอากรระหว่างประเทศ EBCI เราเนี่ยมีบริการจัดทำแบบฟอร์มเกี่ยวกับ AEC เช่น ฟอร์ม D ฟอร์ม E ฟอร์ม AJ ฟอร์ม AI แล้วก็แบบฟอร์ม FTA ต่างๆ ขณะเดียวกันเราก็ยังให้บริการด้านกฎว่าด้วยแหล่งกำเนิดสินค้าที่เรียกว่า RoO ซึ่งย่อมาจาก Rule of Origin การออกใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตนเอง หรือที่เรียกว่า Self-Cer ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะเข้ามาแทนที่ฟอร์ม D ในขณะเดียวกันเราก็ยังให้บริการด้านการออกใบกำกับสินค้า ซึ่งออกโดยประเทศที่ 3 นอกอาเซียน ซึ่งเรียกว่า Third Party Invoicing